สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาพบกับครูอ้นเช่นเคยนะครับ ในวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 คลิปนี้ครูจะมาสอนขั้นตอนที่ 5 การบริการสังคมและจิตสาธารณะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนกันเลยครับ การบริการสังคมและจิตสาธารณะ เป็นการนำความรู้สู่การปฏิบัติ ซึ่งผู้เรียนจะต้องเชื่อมโยงความรู้ไปสู่การทำประโยชน์ให้กับสังคม และชุมชนรอบตัว ตามวุฒิภาวะของผู้เรียนครับ เราสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่กำหนดให้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร ตัวอย่างที่1นะครับ เขากำหนดน้ำมันพืชใช้แล้วมาให้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทราบว่าประโยชน์ของน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว มีประโยชน์ต่อตนเอง ต่อครอบครัว หรือต่อชุมชนอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าหากเราไม่ทราบ เราต้องทำการศึกษาค้นคว้านะครับ แล้วก็นำความรู้ที่ได้นั้น สังเคราะห์ออกมาแล้วก็มาตอบนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับ ประโยชน์ของน้ำมันพืชที่ใช้แล้วต่อตนเองนะครับ ใช้ทำน้ำมันตะเกียง จุดให้แสงสว่าง แทนการใช้ไฟฟ้า ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ครับ ประโยชน์ต่อครอบครัว ใช้เคลือบเครื่องมือทำสวนนะครับ ขัดฟื้นฟูเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นเครื่องหนังในบ้านได้ครับ และประโยชน์ต่อชุมชนนะครับ สามารถนำไปผลิตเป็นน้ำมันไบโอดีเซล ใช้กับเครื่องยนต์ดีเซล เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันดีเซลของคนในชุมชนได้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างที่1นะครับ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันต่อในคลิปถัดไปนะครับ เรื่องการบริการสังคมและจิตสาธารณะวงเล็บ2ครับ